ออกจากค่ายโตเกียวไปแล้วไปทำอะไรไปยังไงน้องเจนนี่โตเกียวมิวสิกเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกบุเจ้าขาโอ้ยสมหญิงสิบ่าเรื่องของน้องเจนนี่นะคะให้ฟังได้เข้าใจกันบุเจ้าขาเนาะสำหรับน้องเจนนี่โตเกียวมิวสิกบุเจ้าขาเพิ่นบ่เคยทำผิดพลาดโอ้ขออภัยเพิ่นเคยทำผิดพลาดแล้วเพิ่นก็น้อมรับปรับปรุงแก้ไขนะบุเจ้าและมีเส้นชัยที่อยากจะไปคว้ามาบ่รู้อนาคตข้างหน้าว่าจะเจอกับอะไรฝันเดียวที่คาดไว้ก็คือฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อไปหยิบความสำเร็จนั่นมาให้พ่อไก่หรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองบุเจ้าขาเนาะพร้อมลุยแล้วกับคอนเสิร์ตเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกบุเจ้าขานะกับแดนเซอร์สองคนบุเจ้าเอ้ยเพิ่นไปเดียวๆนะครับพร้อมแดนเซอร์สองคนค่ะและดนตรีสดผู้เจ้าขาพร้อมที่จะไปมอบความสุขความสนานให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทีมงานเจ้าภาพทุกท่านแล้วค่ะนะฮะเวลาทำการแสดงของนางก็คือหนึ่งชั่วโมงครึ่งมูเจ้าขารับงานทั่วราชอาณาจักรอย่าฟังอย่าเฝ้าหนีเนี่ยที่เว่าให้มันจบถ้าฟังให้มันจบเด้อค่ะนะไม่ว่าจะเป็นงานภายนอกภายในมูเจ้าขาว่าภายในแบบใดนอปัจจุบัน <laughs> งานผับงานบุญงานบวชงานลาดงานสังสรรค์บุเจ้าขาขึ้นบ้านใหม่เอาเสาลงหลุมไปเบิดสู่งานค่ะขอแค่เจ้าภาพนะคะ request มาทุกแนวทุกสไตล์จัดให้ได้เบิดบุเจ้าขาสิเป็นทางด้านท่ายงท่ายากอะท่าดอกอะจึกอะจึกมือนี่บุเจ้า <laughs> สำหรับน้องเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกบุเจ้าขาลูกสาวพ่อไก่พร้อมรับงานแล้วค่ะเข้าใจไปบุเจ้าขานะครับอืมถ้าบ่ท่านได้เข้าใจก็รอฟังท้ายคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ <laughs> ติดต่องานคิวงานแสดงได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด เจ็ด สอง หก สอง สี่ เจ็ด แปด หนึ่งผู้จัดการโบสรูปรอผู้เจ้าขาหรือติดต่อผ่านแม่คิงโตเกียวมิวสิกได้เลยเด้อผู้เจ้าเด้อนะคะทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็คือน้องเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกผู้เจ้าขาเพิ่นบ่ได้ไปไสเด้อแต่เพิ่นออกมารับงานเดียวผู้เจ้าขาอยู่ในสังกัดโตเกียวมิวสิกเหมือนเดิมเช่นเดิมเช่นเคยบุเจ้าเนาะหน้าเพิ่นก็แยกตัวออกไปเพื่อสิเติบโตบุเจ้าขาและสีน้ำผ้านะคะแฟนคลับ เอฟ ซี คนใหม่ๆคนที่บ่ยังบ่รู้จักค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้มารู้จักเพลงและค่ายโตเกียวมิวสิกบุเจ้าขาเว้าง่ายๆก็คือแตกแขนงแตกสาขากันไปแล้วบุเจ้าขานะและเป็นการดีอีกบุเจ้าโอ้ยเพื่อสิเป็นการสร้างตัวตนนะคะสร้างจุดยืนของตัวเองทำให้ตัวเองไปได้แบบบ่มีขอข้อข้อละหามุเจ้าเนาะสิ่งไหนที่นางนะฮะหรือน้องเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกที่เคยทำผิดพลาดผู้เจ้าเอ้ยอย่าลืมให้โอกาสให้อภัยน้องในเด้อหมู่เจ้าขาอย่าเครียดอย่าขมโดนหลายเนาะผู้ใดก็เคยผิดเคยพลาดกันมาก่อนทางนั้นแหละบ่ว่าผู้นั้นบ่ว่าผู้นี้และฉันนะคะสาวสมหญิงโลตีมิวสิก <laughs> นะคะก็เคยทำผิดเช่นกัน อย่าลืมนะคะ ฝากเอ็นดูและก็อ่าเป็น เอฟ ซี ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะคะหากแพงผู้ใดก็สนับสนุนผู้นั้นเด้อผู้เจ้าขานะคะหากผู้นั้นกับเบิ้งผู้นั้นแพงผู้นี้กับเบิ้งผู้นี้หมู่เจ้าขาแท้ที่สำคัญนะคะ ให้ฮักสุขูสุคนนั่นเด้อลูกชายลูกสาวอ่ะอืมพ่อใหญ่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ รายงานข่าวโดย สาวสมหญิงคนโกสุริโยบานทง นับมือโกไปนา เงินใส่กะบอมี <laughs>